สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูนะครับ กล้วยไม้นะครับ กล้วยไม้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวครับมาดูกล้วยไม้นะครับ ดูมีเขาฤาษีด้วยนะครับเขาฤาษีฤาษีด้วยนะครับ นี่ไม่มีอะไรถ่ายครับมาถ่ายเขาฤาษีครับ ดูนะครับพี่น้อง ดูผลไม้นะครับมะนาวนะครับ มะนาวนะครับพาชมสวนนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ ชมสวนมะนาวนะครับ มะนาวนะครับ นี่ลำไยนะครับกำลังลูกเล็กๆครับกำลังนะลำไยนะครับ นี่ลำไยนะครับ พี่น้องกำลังเป็นลูกครับ นี่ดกครับปีนี้ครับ นี่เป็นปีดกครับดกมากเลยครับนี่ ลำไยนะครับ นี่ลำไยนะครับ ลำไยลำไยลำไย มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ พี่น้อง มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ดูนะครับมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ เอาไปกระดองน้ำเป๊ปซี่นะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่ครึ่งขวดนะครับเป็นน้ำแบบใส่น้ำเป๊ปซี่เข้าไปดองไว้7 วันนะครับ แก้เจ็บหลังปวดเอวได้นะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับนี่ อันนี้ดกครับวันนี้ ออกลูกเพิ่งออกลูก2 ปีครับปีกายไม่ดกปีนี้ดกครับพี่นี้ ปาล์มก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับปาล์มนะครับ ดูปาล์มนะครับพี่น้อง ดูปาล์มนะครับ ปาล์มก็มีลูกนะครับ แต่ไม่ได้ขายครับไว้ให้นก ไม่พอสิขายครับพี่น้อง ปาล์มนะครับปาล์ม ผลปาล์มมีต้นเดียวนะครับ ดกนะครับนี่ พี่น้องปาล์มนะครับ ปาล์มน้ำมันแล้วก็มีนะครับ มีนะครับสมุนนี่ครับ แกงนะครับนี่ครับ มะกรูดนะครับอันนี้มะกรูด สับปะรดก็มีนะครับ พี่น้อง สับปะรดเราก็มีนะครับบักนัดเราก็มีนะครับสับปะรดนะครับ ไอ้ต้นน้ำนมนะครับอันนี้ต้นน้ำนมครับพี่น้อง มะม่วงเราก็มีนะครับมะม่วงลูกใหญ่ๆก็มีนะครับ นี่ครับมะม่วงลูกใหญ่เราก็มีครับ ห่อถุงครับห่อถุงกันแมลงนะครับ ห่อถุงกันแมลงนะครับ โอ้โห นี่นะครับพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้องรังมดแดงนะครับ มดแดงรังใหญ่เลยครับพี่น้อง มดแดงรังใหญ่นะครับพี่น้อง นี่เป็นอินทผลัมนะครับพี่น้อง อันนี้อินทผลัมนะครับเนี่ย ไออินทผลัมนะครับ นี่ทุเรียนครับทุเรียน เพิ่งเริ่มปลูกมา2 ปีแล้วครับเนี่ย ได้มา2 ต้นครับต้นหนึ่งตายครับเหลือต้นเดียวครับ นี่ทุเรียนนะครับทุเรียน นะครับพาชมทุเรียน สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพ่อสมชายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆชาว YouTube อยู่ดีมีสุขนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ